สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Chanel ค่ะพี่น้องวันนี้สภาพมากินเมนูเส้นอีกแล้วค่ะพี่น้องขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะมื้อนี้วันที่สามสิบธันวาคมนะคะพี่น้องเป็นคลิปกินส่งท้ายปีนะคะเพราะว่ามื้ออื่นวันที่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดก็สิเข้าดาวนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาส่งท้ายเมนูโปรดคือเก่าค่ะขนมจีนน้ำปลาร้าซาวน้ำปลาร้ากับกุ้งสะดุ้งนะคะพี่น้องกับ ผักก็จะมีผักกาดขาวค่ะผักสลัดแล้วก็หอมแดงแล้วก็ถั่วฝักยาวบักกะทินแก่ค่ะพี่น้องห้อยมันลงไปอีกค่ะนะคะพี่น้องผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะไปเที่ยวไปม่วนประชาติแบตนะคะพี่น้องมาสู่ไม่ปีนาค่ะผู้ใดได้โมนัดได้หลายเด้อค่ะพี่น้องก็ฝากพ่อฝากแม่นำเด้อค่ะทางนี้คือเก่าค่ะ บ่ว่าสปีหยังปีหยังก็ซ้ำเก่าค่ะพี่น้องนะคะก็ก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็คลิปกินเด้อสะพอกันอีกปีหน้านะคะปีหน้าคือว่าคือมันดนเนาะค่ะพี่น้องปีมะโรงใหญ่นะคะ ปีงูใหญ่นะคะพี่น้องปีมะโรงนะคะกสมาประมาณ มากสมาคลิป เป็นปีหน้าเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะเว้าไรพี่น้องสว่าฝากกินแน่จากเบิ่งสว่าสละค่ะคุกเข่าก่อน เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็จะเป็นคลิปอาหารธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดกินคือเก่าแต่ว่าคลิปกินนี่อาจจะเป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆกับป้ากับน้องนะคะพี่น้องก็สึ ก็บ่มีหยังพันเส้นคือเก่าค่ะปีใดกันนะนะคะพี่น้อง มาจากแซ่บๆเดี๋ยวบ่เปิดไฟได้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแจ้งไปมันเหลี่ยมตาค่ะ เมนูนี้กินยามใดก็บ่เคยเบื่อค่ะ จะหอดปีใหม่ขั้วเหย้ากับบ่ได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง บ่แม่นขั้วเหย้าดอกขั้วเจ้านาย แต่ว่าอย่ารับผิดชอบไม่หนีค่ะเฮ็ดกับข้าว พี่น้องสิเห็นว่าบ่แดงเลย แต่ที่จริงอะแดงอืม เห็นเบื้องหน้า แต่สีกล่องย่อมเป็นสิค่ะ ผู้ใดกลับบ้านปีใหม่ก็ เมาบ่ขับเด้อค่ะพี่น้อง คอยไปคอยมาด้วยค่ะ กว่าย่าสุบริกลับบ้านปีใหม่นะเขา ทุกปีที่ผ่านมาค่ะ ไปลำบาก เบียดเสียดกันทางในรถแล้วพ่อย่าบ่มีรถส่วนตัวค่ะ มาสักครู่ อืม แซ่บค่ะ ปีหน้า กสิหนีบ่พ้นขนมจีนคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็ เลี้ยงฉลองกันมื้อวันคริสต์มาสนะคะพี่น้อง เปิดเพลงคึมๆ สมกับเพิ่นเมื่อยเพิ่นหยังอยู่ค่ะพี่น้องเจ้านายก็ดี พวกเจ้าก็ยืนกอดเสาหัวเบิ่ง บ่มีบริษัทค่ะ ไอ้กล่องคือสีบ่เป็นตาแสบพี่น้องในชีวิตจริงคือแสบค่ะ เสียงตู้เย็นห้อง บ่มีบริษัทเลี้ยงนะคะพี่น้องบ่แม่นพนักงานบริษัทบ่แม่นพนักงานโรงงานค่ะพี่น้องเป็นแม่บ้านงานบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะเฮ็ดกับข้าว เฝ้าคนป่วย อยากกินหยังก็ซื้อกินเองค่ะ ฉลองกันเอง ทุกปี สร้างมา ซ่อมแซม บ้านเจ้านายค่ะ สามเดือน ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรแบบใหญ่โตนะคะพี่น้องนิดๆหน่อยๆแบบ ต่อเติมปูกระเบื้องอหย่างสินะคะ สร้างขี้ข้านค่ะพี่น้อง มาหอดเนี่ยนอนก่อน ถ้าเขาแกมาส่งลง ถ้าแก ถ้าแกไปงานหม่องอื่น ถ้านี่ก็สินอนก่อนจะอิ่มหนึ่ง ประมาณหอดเที่ยง ค่อยลงมือ ถ้ามื้อใดเฒ่าแก่มากเนี่ย งานเดินดีมาก บ่พักหอกินข้าว เฮาก็อุ่นใจว่า มันสิแล้วเร็ว อืม ทั้งกินทั้งเว้าแซ่บค่ะพี่น้อง หอมแขก กุ้ง อืม แซ่บคัก เป็นสีม่วงๆเลยพี่น้อง ไปละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง พ้อกันอีกเทื่อนึงคลิปกินกับปีหน้าเนาะค่ะวันที่หนึ่ง ธันวานะคะพี่น้องปีสองห้าหกเจ็ด ปีใหม่นะคะพี่น้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ รับแต่สิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามานะคะพี่น้องสิ่งบ่ดีทิ้งไว้ปีนี้มองนี้ค่ะปีหน้าเจอแต่ความเจริญทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ